สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้จัดไปเด็กเส้นนะวันนี้ <laughs> เด็กเส้น อันนี้พริกจี่ พริกจี่นะ กินกับพริกจี่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ ก๋วยเตี๋ยว เฮ้ย ไม่ใช่ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคนก่อนนะพี่น้อง คนก่อน สวัสดีครับพี่รีวิว สวัสดีครับผม เสื้อถึงหรือยังครับ เห็นมีคนหนึ่งเขาบอกว่าเสื้อถึงแล้ว ทักมาบอกหลังบ้านนะ เส้นอะไรวะ เส้นหมี่ เส้นหมี่ เส้นหมี่นะครับ พี่น้อง โอ้ สวัสดีครับ พี่เสี่ยเจ เป็นไงมั่ง ขอให้ปลอดภัยนะครับ พี่เสี่ยเจนะ ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารแล้วก็พี่น้องแถบนู้นเนาะ ขอให้รอดปลอดภัยนะครับ โอ้ย ลูกชิ้นเน้นๆเลยนะพี่น้องเนาะ ลอยหน้าลอยตาเลยอะลูกชิ้น <laughs> ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นนะ ของแท้เนาะ สวัสดีครับ น้องพัชร สวัสดีครับ สุดยอด พริกจี่ ดูลูกชิ้น <laughs> ของแท้ อร่อยมาก ลูกชิ้น เน้นๆเลยอะ เกือบ 30 ลูกอะ <laughs> ดู ปาโถ ของแท้ สวัสดีครับพี่มากิ สวัสดีครับ ขอให้ปลอดภัยนะครับ พี่เสี่ยเจนะ ขอให้รอดปลอดภัยนะ ทั้งหมดเลยเนาะ รวมทั้งพี่ๆทหารนะ อยู่แนวหน้า ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนที่อยู่ฝั่งนู้นด้วยเนาะ ที่อยู่แถบนั้นนะ ขอให้รอดปลอดภัยทุกคน สวัสดี 180 ท่านนะครับ